นะคะไปต้นหอม
ไปที่ต้นหอม
ต้นหอมดีกว่าคุณผู้ชมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
ไม่ใช่
ฮะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีตุ๊ด
<laughs> แม่
เพราะไอ้พวกตุ๊ดน่ะมโนเก่ง
แต่น้องต้นหอมเนี่ยเขาไม่ชอบเขาบอกว่าตอนนี้ชีวิตเขาแบบว่าเต็มแล้วเขาไม่รู้สึกขาดอะไรชีวิตมีความสุข
อืม
นะแต่อย่าไปโยง
คือประกาศเป็นนโยบายเลยเหรอว่าผู้ชายก่อนหน้านี้ที่อกหักกันไปน้องซันแล้วก็ไปผู้ชายฮ่องกงเนี่ยใช่ไหมที่อยู่ในรูปป่ะ
ใช่ก็เขาบอกว่าเนี่ยวงลงวงแดงอะไรมาให้เนี่ยเขาบอก
คือปิดเลยเหรอ
ว่าเขาไม่ต้องการความรักจากผู้ชายแล้ว
หอมต้นหอมหนูระวังตัวดีๆลูกอยู่กับอีหมีแขมากๆเดี๋ยวกินกันเองทำไงคะลูก ยิ่งแบบว่าโอ้เจอกันบ่อยอยู่กันบ่อยอย่างเงี้ย
ไม่หรอกน่าจะเป็นเพราะว่าน้องปกป้องมากกว่า
ใช่
มีลูกไง
ก็พ่อกับแม่ไงพ่อหม
พ่อแม่ลูก
ี แม่หอม
อ๋อนั่นแหละก็บอกตอนนี้มีความสุขมากๆเนี่ยอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็ดีลูกก็ดีดีไปหมดไม่ขาดอะไรละเต็มไม่ต้องการอะไรละ
อย่างนี้ไหม ไม่แต่เราเชื่อว่าต้นหอมมาถึงจุดนั้นจริงๆเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
แฟนก็มีมาเยอะถูกป่ะผ่านชีวิตร้องห่มร้องไห้
ใช่
อืม
อืม
เงินก็มีเยอะนะต้นหอมนี่บ้านนะหลายสิบล้านนะหลังหนึ่งอะ
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วช่วงที่เขาพีคมากๆเมื่อสัก10
ธุรกิจไปได้ดี
ปีโอ้โหดังจริงอะ
ใช่
นี่เขาจะไปซื้อที่ริมทะเลนะล่าสุด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขาประกาศซื้อใช่ไหม
เพราะว่าเขาไปขายคอนโดแล้วคอนโดเขาขายไปขายได้แล้วด้วยขายไม่ภายใน24ชั่วโมงขายได้เลย
อ๋อ เหรอ โอ้โห
คนมาซื้อเงินสดด้วย
โอ้โห
อุ้ยตาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อที่ริมทะเล
คอนโดเนี่ยเหรอห้วยขวางเนี่ยเหรอ
ใช่แม่
ขายแล้วเอาส
ขายแล้ว ขายได้แล้ว
อะไรต้นหอมเธอขายคอนโดห้วยขวางห้องละ
ิ
2-3 ล้านแล้วเธอจะไปซื้อที่ติดทะเล 40-50 ล้านอะนะ
<laughs> เขาก็มีเงินเก็บของเขานะพี่บอยธุรกิจเขาดีงามนะ
มาแต่ต้นหอมเป็นคนที่ในยุคหนึ่งที่มาแล้วมาในยุคที่จังหวะโซเชียลกำลัง่มาแล้วนางไม่มีคู่แข่งเลยช่วงนั้นนางปังมาก
ใช ใช่
ธุรกิจกระปัง
งานแน่น
เขาขายอะไรบ้างเขาขายอะไรบ้าง
เอาจริงๆอ่ะ โอ้โหขายเยอะครีมก็ขายน้ำก็ขาย
น้ำอะไร
เอาน้ำก็ด็อกเตอร์ดิงอ่ะของพี่หอมนะแม่
อ๋อเหรอวิตามินอย่างเงี้ยเห
ใช
เกี่ยวกับเรื่องควา
รอ
่
มสวยความงาม
เอาจริงๆแล้วหนูว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ครบเครื่องสวยฉลาดเก่งรวย
ใช่ เออ
ไม่อีกอันหนึ่ง
อะไร
ตลก
เอ
ใช่
ผู้หญิงตลกอะค่ะโอ้โห
อ ใช่
ผู้ชายชอบนะ
ใช่ใช
ชอบอ่ะผู้ชายชอบทำไมผู้ชายไม่อยู่อ่ะ
่
ก็นางเก่งไงผู้นางเก่งแล้วนางคงเบื่อผู้ชายแล้วไง
ใช่แต่มีเสียงต้นหอมนะ
เอาฟังเสียงไหมคะ
ไปค่ะ
คือเบื้องต้นต้องมีเงินก่อนนะคะ คือเอาจริงๆหอมว่าเงินเป็นปัจจัยสำหรับคนที่กำลังปากกัดตีนถีบ ในวันที่เรากำลังสร้างตัวเงินสำคัญมาก คนอาจจะบอกว่าเงินไม่สำคัญเท่าความสุข แต่เงินเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ถ้าณวันนั้นเรายังฐานะไม่มั่นคง พอมันมีเงินฐานะมั่นคงแล้วเนี่ย ปกป้องเป็นความรักที่มาเติมเต็ม มันก็เลยแบบโหชีวิตมันโคตรมีความสุขเลย มันมีความสุขไปหมดแล้วอะใช่อย่างวันนี้หอมมีลมหายใจหอมมีงานที่ดีทำมีลูกที่น่ารักมีครอบครัวที่ดี
แล้วเรายังต้องการความรักจากหนุ่มสาวผู้ชายอยู่ไหมพี่
ไม่ต้องการแล้วค่ะ มันเต็มแล้วก็มีมากพอที่จะแบบแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ พูดแล้วเหมือนเฟกเหมือนนางงามเลยเนาะ แต่ว่าคือพอมันคิดแบบนี้ได้แล้วมันคือมันมีความสุข แล้วพอมีความสุขเราก็หน้าเด็กเราก็สวยขึ้น อายุเยอะแล้ว แล้วก็มีครอบครัวแล้ว ถ้าใครจะเข้ามาเขาก็คงแบบอุ้ยมันต้องมีลูกมาอีกหนึ่งนะเขาคงไม่เข้าหรอก
อื
โอ้แต่เราว่าต้นหอมให้สัมภาษณ์ด้วยสติแบบ ฉันอยู่คนเดียวได้
ใช่สวยสวยและรวยมาก
สวยและมีเงิน
ก็อย่างที่แม่บอกนั่นแหละพี่หอมก็มีความรักมาเยอะ
พอ
ใช
พอมีค่วามรักมาเยอะบางทีมันมีทุกข์เยอะนะจริงๆคนมีความรักอะ
เนาะใช่ไหม
บางทีแบบเราจะเอาใครไม่อยู่ในชีวิตเราด้วยเนี่ยแต่มันไม่จูนกันไม่ลงสักทีมันต้องเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตลอดมันรู้สึกว่าเออฉันอยู่คนเดียวดีกว่ามีความสุขวันนี้เงินมากมายเลย
อื ม มันเหนื่อยเนาะ ใช
พี่ห่อมนะคะ
เนาะ
ย้
อ๋อแจมใช่ไหมคะ
ำค่ะเดี๋ยวมาอีกอะเงินมากมายนะพี่หอมนะคะ
พี่หอมนะคะไม่ใช่หนูนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
จะไม่ค่อยมีตังค์ ตะไม่ค่อยมีตังค์คุณผู้ชมขารับงานอีเวนต์ ไม่มีปีที่แล้วปีนี้
ปีนี้ไม่มีหนักเลยนะแม่
ปีที่แล้วไม่มีปีนี้ไม่มีจ๊ะบ่นอยู่
บ่นเครียดมากเลยนี่เครียดแล้ว
เครียดมากเครียดมาก
เครียดมากมากคือเมื่อกี้มาถึงมาเจอแม่บอกแม่เครียดมากเลยไม่มีงานมา2 ปีแล้วทำไงดีเนี่ยอย่างนี้เลย
บอกกับพระกรมาบอกกูช่วยได้
ก็บอกแม่อยู่ไง